เฮ้ย วันนี้อากาศดีจริงๆเลย ไม่เห็นมีใครมาไล่ตามฆ่าเราเลย <laughs> ฮ่าฮ่า เห็นไหมสอบเกรดได้ F ก็ไม่มีใครตามมาล่าเราหรอก ความเป็นจริง เป้าหมาย ดักซุ่มยิงจากการ นายคิดว่ายังไง B2 ก็คิดเหมือนนายเลย B1 พวกเราห้ามปล่อยให้เธอรอดไปได้ เพราะเธอสอบได้เกรด F นายคิดยังไงล่ะ B3 ใช่ใช่ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะ B2 พวกเรานะต้องไปลืมกระทืบมันก่อน แล้วทีนี้พวกเราอ่ะ ค่อยออกโรง อย่าลืมล่ะ ต้านมันตอนออกจะไปทางออกด้วยล่ะ เอาล่ะ แล้วพวกเราต้องออกโรงได้ยัง กาดข่าวด่วนเมื่อลูกค้าบิดเงินแม่ค้าแบบไม่จ่ายตังค์และนี่ก็คือสภาพแม่ค้ากับลูกค้าที่บิดตังค์ ใครก็ได้ช่วยกูด้วย ต้นไม้ ต้นไม้อยู่ไหน กูจะโดนคือต้นไม้ไอ้กูไม่จ่ายมึงเอาตังค์มา อย่าบิดคมๆกู กูเป็นนักกีฬามืออาชีพ และนี่ก็คือสภาพละครไทยเมื่อครูบอกว่าห้ามเล่นขวดในห้องเรียน และนี่ก็คือสภาพกูกับเพื่อนใครเป็นคนทำวะเนี่ย บักนาทีมึงใช่ไหมแม่งสูงชิบหายกูก็รู้ว่ายอดคาราเต้ กูไม่รู้อ่ะ กูนั่งดูเขาเล่นขวดอยู่แล้วกูก็วาดรูปไปด้วยไม่อ่ะ กูนั่งเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ เข้าใจไหม เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วใครจะรับผิดชอบ แล้วเมื่อแม่ค้าบิดคมๆลูกค้าบ้างล่ะ สภาพมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละ ใครก็ได้ช่วยกูด้วย กูไม่จ่ายมึงหรอกกูบิดมาบิดกลับ อย่าบิดกู เอาตังค์ทอนมา มานี่